วันนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไร ร้านนี้นะ คือร้านประจำของเรา <laughs> แจกฟรีมือถือ Realme C35 แค่กดแชร์โพสต์นี้ได้ไปเลย จะเอากี่ number ก็ได้ เลข 21 จริงเหรอ <laughs> โอ้ยเขารู้หมดเลยอะว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> จับเลยค่ะคุณแม่ ได้สิทธิ์นั้นแล้วไหน ดูแชร์สิ แชร์ยัง อุ๊ย พี่
Favorite part of summer is swimming in my pool.
Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer.
ไม่ได้มานานมาก วันนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ มาให้พี่น้องในตลาด ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ ริมบึงแก่นนคร ที่นี่นะ วัยรุ่นจะเยอะมาก ก็คือมีสนามบาส แล้วก็จะมีตลาดค่อนข้างใหญ่ มีที่จอดรถโอเค แล้วก็อยู่ใกล้วัดพระธาตุแก่นนครด้วย ตรงนี้เขาเรียกว่าบึงแก่นนครใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ โอเค เดี๋ยวตามมาเลยค่ะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไร ร้านนี้นะ คือร้านประจำของเรา ส้มตำอร่อยมากทุกคน
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ส้มตำอร่อยมากจำหนูได้ไหม
เออจำได้
ได้ พี่วันนี้หนูมีกิจกรรมดีๆ เป็นกล่องนำโชค ให้จับฉลาก ถ้าพี่ได้เลข2ตัว วันที่ 16 เดือนนี้ เอ้ยเดือนหน้าเดือน 10 พี่จะได้โทรศัพท์มือหนึ่งฟรี
อืม
เรียวมี C35 เป็นร้านหนูเองไอ้เลิศไหม
อืม
<laughs> เลิศนะ จับเลยไหม จับ
น็อตจับน็อตจบ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่จะไม่เชื่อหนู พี่ตามให้ลูกค้าก่อน กิจกรรมเดี๋ยวเราจะอวดก่อน แค่พี่เนี่ย กดไลค์กดแชร์เพจนี้
อืม
เสร็จแล้วโพสต์นี้ด้วย นี่ แจกฟรีมือถือ Realme C35 แค่กดแชร์โพสต์นี้ได้ไปเลย จะเอากี่ number ก็ได้
เลิศ
กดฟรี แต่ทีนี้รายชื่อพี่จะอยู่บนโพสต์นี้ด้วยนะคะ ถ้ามีหมายเลขที่ได้
เออ
พี่ก็ได้ไปเลยแล้วหนูจะโทรติดต่อกลับมา
เออ
เอาเบอร์เดียวนะจ้า
นี่ค่ะ
พี่กดแชร์เบอร์อันนี้เอาโทรศัพท์อ่ะ
เรากดให้หน่อย
พี่ได้หมายเลขสวยมากค่ะ 02 เลข 02 ขออนุญาตเขียนชื่อพี่เขาก่อนนะคะ
โลเลิศเห็นไหมเล็กดี
เขียนชื่อ ได้ค่ะ เดี๋ยวเขียนชื่อก่อน เขียนชื่อกันนะตรงนี้เลย พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ธีรนันท์จ้ะ
เอาชื่อเล่นก็ได้เก๋ๆ
พี่ค่ะพี่ค่ะ
พี่ แล้วเราจะทำการขีดออกเลยนะคะ เราจะไม่มีเบอร์ซ้ำ ใครที่ได้เบอร์ไหนก็คือเบอร์นั้นเลย ลุ้นมาก วันที่ 16 วันเดือน 10 เจอกัน มือหนึ่ง
ทำอะไรนะ ทำปาก
C35 ไปค่ะ มูลค่า 5,000 กว่าบาท พี่คะ
ครับผม
พี่จับไหม
จับอะไรครับ
จับรางวัล แค่กดไลค์กดแชร์
มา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 
นี่นะ วันนี้เราเอาแค่ 10 เบอร์ ตลาดนี้ 10 number ลุ้นหมายเลข รอวันที่ 16 เดือน 10 นะทุกคน 16 เดือน 10 หมายเลขอะไรคะ เลขอะไรคะ 01 อันนี้แบบ 01 02
02 นี่01 ว้าว
เจ้าล้อลุ่นเลยเด้อ พี่เขียนชื่อเลยค่ะ
ฝากนะฝากน้ำด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ร้านน้ำที่มี
น้ำวุ้นใบเตยครับ
ช่องทาง วุ้นใบเตยทำเองเหรอคะ
ใช่ครับ รับมากับ partner อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ที่ดังๆอยู่ที่ซอยมังกรครับ
ฝากร้านก็มานะคะ เรายินดีมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปตัดแล้วหนูจะแชร์คลิปมาให้ดูนะคะทุกคนนะพี่
ไปโชคดีโชคดี
ค่ะ ร้านเนี้ยเป็นร้านไก่ที่เรากินประจำ วันนี้กลับมาก็เลย จะเป็นแบบนี้ค่ะ แจกฟรีโทรศัพท์ Realme C35 แค่พี่กดไลค์กดแชร์เพจนี้แล้วพี่ลุ้นรับฉลากเมื่อกี้เขาลุ้นได้ 01 กับ 02 แล้ว เดี๋ยวหนูจะให้พี่จับ แต่ว่าพี่ต้องกดนี้ก่อนให้หนู นี่ เพจเรา search ง่ายมาก แค่ถูกใจแล้วเราก็ไปที่โพสต์แรกนะคะทุกคน โพสต์ไปแล้วก็แชร์เลยค่ะ ได้สิทธิ์แล้ว พี่ขาพี่แค่ล้วงมาหนึ่งกล่องนี้ไม่ได้ทำแค่ 15 นาทีที่ผ่านมานะคะ หนูเตรียมไว้เป็นปีแล้วค่ะ จับค่ะ มือหนึ่ง เดี๋ยวหนูขอลุ้นก่อนว่าหมายเลขอะไร แพม เลขสวยมากทุกคน 92 แม่ได้เลข 92ได้ซื้อหยัง เอาแม่นบ่ค่ะ จัดไปมาค่ะ ง่ายมากกิจกรรมของหนู กล่องนี้หนูเตรียมมาปีหนึ่งกลับมาหลังจากที่บ่ได้กลับมาหลายบ่ได้กลับมาโดนทุกคนตอบรับดีมากค่ะ ไปที่เพจนัตตี้ช็อปค่ะ เอ้ยนัตตี้โฟนค่ะ โทรศัพท์สีนี้เลยสีเดียวกันกับหนูเลย แต่ของหนูเป็น iPhone 16 แต่ของพี่จะเป็นรอลุ้นกันนะ ว่าพี่จะจับได้หมายเลขอะไรปั๊บมาลุ้นกันนะคะ ทุกคนลุ้นค่ะ 23 ค่ะ ออกไปยังอ่ะ เมื่อกี้หมายเลขที่ออกนะคะ ที่ออกไปนะคะก็คือ 23 โอเค ขอบคุณค่ะ เบอร์โทรถูกเนาะคันโทรบ่ติดสารสิทธิ์เด้อจ้าบ่ได้เอาไปโพสต์เด้โอเคค่ะ การเรียบร้อยแล้ว มากไปเด้อเลข 23ไปพี่มีโทรศัพท์ไหมคะ มีโทรศัพท์ พี่อยากได้รุ่นใหม่ โอ้โห มีแล้ว iPhone 16วะเนี่ย อ๋อ <laughs> แชร์โพสต์นี้ก็พอค่ะ ปึ๊บ ชึบ เลขสวยมาก 84นะคะเดี๋ยวหนูสิประกาศอยู่ในหันหลาพี่แช่แล้วเดี๋ยวพี่สิเห็นพี่อยู่ พี่ก้อยน้ำพริก ซื้อประจำถ้ามาตลาดนี้ต้องซื้อ โอเค
โอเคเรียบร้อย
อ่ะ พี่ก้อยจับรางวัลก่อน เลข21ค่ะทุกคน เลข21
พศเกิดพี่นะ
จริงเหรอ โอ้ยเขารู้หมดเลยอะว่าอายุเท่าไหร่ <laughs> พี่ไก่ วันนี้หนูมีอะไรจะมาเล่น พอดีหนูมาจากรายการวาสนาพาไป เขาจะแจกฟรีโทรศัพท์ พี่ไก่จะได้จับรางวัลในกล่องนี้แค่เข้าไปในเพจเลยค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ค่ะ โอเค มา พี่แค่นี้ค่ะ พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เบอร์โทรก็จะไม่โทรมารบกวนอะไรเลยค่ะ จนกว่าพี่จะได้รางวัลพี่ลวง ใบเดียวนะ ใบเดียวน่ะนะ20ค่ะทุกคน เมื่อกี้21ร้านนี้20ทำไมไม่ได้เบอร์ไก่กันเลย ว้าว เราได้กี่ล้านแล้วค่ะทุกคน1 2 3 4 5 6 7แล้ว อีก3ล้าน อีก3ล้านนะ3ล้าน เราไปกันค่ะ นี่
ข้าวแม่สง่า
กับข้าวแม่สง่า แต่วันนี้ไม่ได้มาซื้อนะคะ เอาดวงมาให้ รายการวาสนาพาไปนะคะ นี่ แม่แช่แล้ว บานที่นี่ แม่จับเลย เอาเลขยังอธิษฐานขอให้ได้ ได้แม่เบิ้งก้อนนี่เห็นไหม แจกฟรีโทรศัพท์เรียวมี C35 แรม 4 ความจุ 128
มือแข็งเลยไหม
เออ
คนรุ่นเอา
เลขงามบอ72อีก2เบอร์ค่ะทุกคนไป เหลืออีก2ไอติมทอดไหมครับ ไม่เอาไอติมทอดได้ไหมอะ แต่พี่มีกิจกรรมให้เรามาเล่นเสี่ยงโชครับโทรศัพท์กับพี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้น้องอ่านเงื่อนไขก่อนก็ได้ แชร์ไว้อ่านเงื่อนไขค่ะ โอเคค่ะ แค่นั้นเลย อ่ะ จับเลย หนูมีเฟซไหม
ไม่มีค่ะ
อ๋อ เสียดายจัง งั้นได้เบอร์เดียว เพจร้านฝากเพจร้านด้วยนะคะ นายโอมไอติมทอดนะคะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าทีมงานลองไป search หาดูนะ ว่ามีเพจหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราฝากไว้แล้ว หมายเลขที่น้องได้นะ นายโอมนะ ว้าว เลขสวยทุกคน 19 ตอนนี้นะคะ น้องได้หมายเลข 19 ไปแล้ว น้องได้หมายเลข 19 ไปแล้ว เราขีดออกเลย ขีดออกค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนไอติมน้อง ทุกคนเหลืออีกเบอร์เดียวอ่ะ พี่ หนูมีกิจกรรมมาเล่นกับพี่ หายไปเนิ่นนานมากเลยอ่ะ มาจากรายการวาสนาพาไปนะคะ ร้านณตี้โฟนผ่อนออมมือถือ
นี่ก็คือประมาณ
ฟ้า13ค่ะทุกคน อีกร้านหนึ่งนะ ที่เราคิดว่าเราซื้อประจำแล้วร้านเนี้ยถูกมาก น้องขาพอดีพี่มีกิจกรรมเหลือเบอร์สุดท้าย แค่ลุ้นรับช่วงวันที่ 16 เดือน 10 นี้เลข2ตัวท้าย ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรพี่ค้น นี่ค่ะ
ยังไงนะ
นี่ค่ะ แชร์โพสต์นี้ก็พอค่ะ
เป็นโชค
จับเลยค่ะคุณแม่ ได้สิทธิ์นั้นแล้วไหน
แต่เราจะไม่อยากเพราะคุณแม่นี่แหละ
ดูแชร์สิแชร์ยัง อุ๊ย พี่ แชร์เลยค่ะ โอเค ถูกต้องของพี่กับน้องเลยนะคะ โอเค ได้หมายเลขสวยมากค่ะทุกคน 40 ออกไปยังอ่ะ 2ตัวท้ายออกไปยัง 40 ชุบชุบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขอจบนะคะสำหรับ EP 1 ที่ตลาดนี้ 10 หมายเลขเท่านั้น แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะอุดหนุนข้าวไข่เจียวพี่ปานีไป 2 กล่องค่ะ เจอกันที่ไหนตลาดไหน เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะทุกคน อยากจับแม่นบ่จ้า
ที่อยากจับ
ใจเย็นๆ
จ้า
ถึงว่ามีแต่คนหน้าตาดีๆ พี่เขียนขอชื่อแล้วก็เบอร์โทรค่ะ
พูดคำว่าน่าจะดีๆหันมาทางฉันบ้างก็ได้นะ
หน้าตาดีดี
ดีมากหันไปทางนั้นทางเดียวโมโห
ขอบคุณค่ะ ไปต่อกันทุกคนอีกร้านหนึ่ง เอ้ย iPhone 16 นะทุกคนแรกเลย <laughs> ลืม ขอบคุณนะคะ
เสียค่าอะไรไหมอ่ะ
นี่ความกลัวไม่แล้วค่ะทุกคน ไม่คิดว่าเราอ่ะจะมาแจกฟรีใช่ไหมล่ะ เสียไหม
ไม่เสียครับ
<laughs> ไม่เสียค่ะ ฟรีมาก
แกงขี้เหล็กก็อร่อยไม่ใช่ว่าเด็กแคบหมู
เราคิดว่าถ้ามากกว่า 10 เบอร์เนี่ย เมตานะ Facebook อาจจะมองว่าเราเป็นสแปมก็ได้ <laughs>
ตอนเรียนแล้วก็เพื่อนก็จะได้เฮกันทั้งห้องเลย เบอร์เป็นเบอร์น้องนะคะ อาจจะมีช่วงที่เรียน
ได้ค่ะ ถ้าโทรไม่ติด 2 วันเราก็คือสละสิทธิ์
เจ้ามือถือเก็บไว้กับตัวครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ขอปากกาคืนด้วยนะคะ